กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ มื้อนี้มาฮอดมาถึงเลยพี่น้อง อาจารย์แหล่ได้มื้อนี้สิได้นำพามาย้อนอดีตพี่น้อง มื้อนี้พี่น้อง ที่ว่าอาจารย์แหล่ถือหวยงวดแรกพี่น้อง มาเบิ่งต้นอันนี้พี่น้อง มื้อนั้นอาจารย์แหล่นี่จอดรถอยู่ลักษณะนี้แหละครับพี่น้องจอดรถอยู่ลักษณะนี้แหละครับ แต่ว่า มันมี ผู้เฒ่ามาบอกบอกเลขพี่น้อง งวดแรกเลยงวดที่ว่าออก เจ็ดหนึ่ง งวดงวดเจ็ดหนึ่งอะพี่น้อง พี่น้องมาต้นไม้ต้นนี้ครับ นี่ครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ นี่ครับพี่น้อง ต้นไม้ต้นนี้แหละแต่ว่ามื้อนั้นแอดเองจอดรถอยู่สนามลักษณะที่ว่า ใกล้เคียงกับต้นไม้ต้นนี้แหละพี่น้อง ที่ว่าแอดถือเลขหวยงวดแรกเลยที่เขามาบอกแอดเองนะ มื้อนี้อาจารย์แหล่ก็เลยสิได้พอดีมาฮอดมาฮอดราชบุรีพี่น้อง ตอนเนี้ยเอาใส่พริกมาจากนครพนม มาลงราชบุรีพอดีพี่น้อง มื้อนี้เอาสิลองมาขอโชคจากต้นไม้ต้นนี้ต้นที่ว่า เคยให้โชคอาจารย์แหล่เนี่ยต้นนี้ครับพี่น้อง สังเกตเบิ่งดีๆพี่น้องเป็นคดครับ อืมพี่น้อง นี่แหละ มือนั่นแหละผมมานอนอยู่ลักษณะนี้นี่แหละพี่น้อง นี่มันเป็นห้องน้ำพี่น้องเนี่ยเป็นห้องน้ำ ส่วนหลายแล้ว จะแหล่มากก็สิมื้อใดถ้าลูกน้องบ่มาจะแหล่สิมาเองนะครับพี่น้อง มาเองแล้วสิมาจอดรถลักษณะนี้นี่แหละครับพี่น้องจอดก่อนจะอาบน้ำอาบท่ามันมีห้องน้ำอาบอาบน้ำอาบท่านะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องต้นไม้ต้นนี้แหละพี่น้อง มาเบิ่งนำกันครับ ผู้ใดเห็นตัวใดหาเพิ่นให้โชคนะพี่น้อง หาเพิ่นให้โชค ลมแห้งๆพี่น้อง ลมแห้งๆครับมื้อนี้หาเพิ่นให้โชคคือมื้อนั้นนะพี่น้องก็เลยได้มา พาพี่น้อง เอฟ ซี มาส่องเบิ่งนำเพิ่นพี่น้อง หาเพิ่นให้โชค แอดเองก็เคยจะได้โชคจากนี้นะพี่น้อง มื้อนี้พอดีช่วงจังหวะแอดเองใส่พริกมาจาก นครพนมมาลงราชบุรีพอดี ก็เลยสิได้นำพาทุกท่านมา ส่องเบิ่งโชคเบิ่ง ชัยจาก ต้นไม้ต้นนี้อีกพี่น้อง เบิ่งไปนำกันพี่น้องหาผู้ใด เห็นตัวดี แต่ว่าแอดเองบ่ทันได้นอนนะพี่น้องถ้ามันนอนเพิ่นก็สิมาบอกอยู่บ่จักแต่ว่า ช่วงที่บ่ทันได้นอนนี่ก็พาพี่น้อง เอฟ ซี เอาโชคไปซะก่อนครับ เบิ่งไปนำกันพี่น้องหาเพิ่นให้โชคตัวใดน้อ แต่ที่แน่ๆแอดเห็นแนมเป็นเจ็ดล่ะพี่น้อง แอดแนมเป็นเจ็ดคักๆลมแฮงๆพี่น้อง พู้นพี่น้องเบิ่งลมครับ มันน่าแปลกลมแฮงๆพี่น้อง เอามาขอโชคไปนำกันพี่น้อง หาผู้ใดเห็นดีตัวใดผู้ใดตาดีนะพี่น้องหาผู้ใดมีดวง สัมพันธ์กับเพิ่นนะพี่น้องเพิ่นก็สิบ่ให้โชค ที่แอดเองตอนนี้แอดเฮ็ดเป็น เฮ็ดเป็นห้ากับแปดพี่น้อง แปด มันเป็นแปดครับ นี่แหละต้นไม้ต้นนี้แหละพี่น้องให้โชคแอด งวดแรกเลยที่แอดถูก ลอตเตอรี่นะพี่น้องแล้วก็ถูกมาเรื่อยๆถูกมาเรื่อยๆ เรามาขอโชคขอชัยจาก ปู่เพิ่นนะพี่น้องเนาะ แหน่เบิ่งจั่งใดคือตากุมาร แม่นบ่พี่น้องว่า แหน่เบิ่งจั่งใดคือตาคนนี่พี่น้อง มีตามีดัง แนมไปจั่งใดก็คือจั่งหน้าคนนี่พี่น้อง เห็นบ่พี่น้อง ผู้เห็นตัวใดผู้ใดเห็นตัวใดก็ซื้อเอาเด้อพี่น้องเอ้ยแอดบ่ทันได้นอนแอดนอนตื่นขึ้นแอดสิพอสิ ขอโชคนั่นเพิ่นได้อยู่ จั่งว่านอนซอหลับๆหาเพิ่นมาบอก เด้ มึงคือจั่งหน้าคนนี่พี่น้อง อือ เหตุการณ์มื้อแรกเลยที่อาจารย์แหล่มา มานอนอยู่นี่ล่ะพี่น้องที่ว่าถูกเลขงวดแรกเลย มื้อนี้ก็ได้มีโอกาส กลับมาหม้องเก่าพี่น้อง ปีหนึ่ง เอ้ย บ่แม่นปีแหมพี่น้อง ตั้งแต่มีนาเมษาพฤษภา พฤษภา พฤษภาครับ แหมมันคือจั่งหนึ่งห้าพี่น้อง นี่ไหมครับ หนึ่งห้าหรือหนึ่งเจ็ด มันเป็นหนึ่งเจ็ดแหละพี่น้อง มุมทางขวามือนี่ไหมครับ หนึ่งเจ็ดกับสี่สี่หยังข้างล่าง หนึ่งเจ็ดหนึ่งห้า นี่แหละประมาณนี้แหละพี่น้องทั้งมุมขวามือนี่นะ สิแนมเห็นคือแอดบ่นะ แต่ผู้ใดเห็นตัวใดผู้ใดหามีบุญสัมพันธ์กับเพิ่นนะพี่น้อง ก็ตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อพี่น้องหาเพิ่นให้โชคให้ลาภ สำหรับ คลิปนี้อาจารย์แหล่ก็ขอพักผ่อนสักก่อนนะครับพี่น้องเนาะ ลงของแล้วเราบ่ทันได้นอนพักผ่อนพี่น้อง ใส่บักพริกมาจาก นครพนมมาลงราชบุรีครับก็มา เลยมีโอกาสกลับเข้ามานอนอยู่หม้องนี้หม้องเคยถูกเลขนะพี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศให้ให้นะพี่น้องเดี๋ยวผมแอดสิพาไปเบิ่งย่างเบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศ ใต้ต้นไทรใหญ่ไหมครับ คดมีแต่คดใหญ่ๆพี่น้อง เขาเอิ้นคดพี่น้อง นี่ที่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยครับ มื้อนี้แนะนำพาทุกท่านมามาเบิ่งต้นไม้ ต้น นี่แปลกครับพี่น้อง นี่ก็เป็นเลขครับพี่น้องแนมมือดีๆนะพี่น้องนะเพื่อเห็นตัวใดก็ ลองเสี่ยงดวงเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ต้นนี้ก็เคยให้โชคอาจารย์แหล่ครับ นี่ครับต้นนี้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องอาจารย์แหล่พารวยครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับจะโชคมันหมาลำลำรวยๆครับพี่น้องครับ